ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้ว channel ครับผมปานั่นครับผมเราอยู่ที่
ครับ
เปิดบ้าน
สุริยาตเฮาครับผม
สุริยาตเฮานะ at
ครับผม
Home Cafe พร้อมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่บรรยากาศหรือว่าอาณาจักรแห่งสุริยาต
ครับผม ยินดีต้อนรับ ครับผม
นะครับหลายผู้หลายคนนะครับที่เข้ามา at สุริยาตเฮาตั้งอยู่ที่ถนนสุริยาต
สุริยาตครับอากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะครับผมสบายสบายครับผมร่มรื่น
สบายสบายอยู่ข้างสถานีวิทยุเฮาพร้อม
ครับผมใกล้ๆสถานี
FM
96.5 คลื่นดีสีประดู
นี่แล้วครับผมไปสิภาพบ้าเบิงบรรยากาศภายในลานของเพิ่นครับผมมา
ครับผม ครับผม
บรรยากาศอู้ นะครับผมออกแนวตกแต่งนะครับก็จะมีแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับกำลังโซยเขาอยู่เขาเห็นมุมนั่นครับเอามาหาเพิ่นก่อนครับผมได้เมนูหยังฝากตอนพี่น้องป้องไปครับ
ครับผม ครับผม มา เมนูอย่างเนาะ
มื้อนี้ได้พะแนงเนื้อครับผม
ได้พะแนงเนื้อเป็นยังไงครับรสชาติหวานหอม
น้ำนี่เข้มข้นครับรสชาติเข้มข้นแล้วก็เนื้อนุ่มครับ เข้ากับข้าวสวย
ซ่อนเพิ่นเนี่ยบ่ธรรมดาที่ซ่อนนี่
สอนทองน้ำครับ
บุ
สอนทอง
้
โอ้สุดยอดมาก
ยครับผม
มีระดับครับมีระดับ
คนมีระดับครับคนมีอันจะกินครับ <laughs> อ้าวบวกกับเป็นการตกแต่งเป็นแนวใดครับ
โอ้
ท่านการตกแต่งร้านเพิ่นเป็นยังไงครับออกแนวเป็น
ออกแนวผสมผสานครับถ้าเบิ่งจากโต๊ะนี่ก็สิ
เอามาจากไซนิบโตะ
เอามา โมเมนประตูบ้านเฮือนไผหายเนาะมาหาอยู่พี่ได้อครับ
มาหาอยู่สุริยาตครับประตูเฮี้ยนไปหายครับผม ประตูเฮี้ยนไปหายประตูหน้าต่างนะครับผมหรือว่าหัวผู้ใดหาย
แม่น
ให้มาหาอยู่ที่
สุริยาตแอทโฮม
ไปเอามาชมเมนูครับน้ำบาดาลก็ไม่ได้ปะ
โอ้น้ำบาดาลก็มี
โอ้ยมันออกอยู่อะไรเนี่ยโอ้น้ำบาดาลเฮาครับผมมาครับได้เมนูหยังฝากตอนพี่น้องเฮาครับมื้อนี้ น้อง แน่น
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ได้เมนูข้าวคลุกกะปิเบิ้งก่อนนะเบิ้งหน้าตาข้าวคลุกกะปิเบ้ยตกแต่งสวยงามตามท้องเรื่องครับมีเป็นยังไงครับรสชาติ
แซ่บค่ะ
แซ่บหวานหอมมันเข้ม
แม่นค่ะครบรสค่ะ
ครบลงมาที่นี่
แม่น
แอดสุริยะ
ค่ะ
ออม
ค่ะ
เป็นยังไงคือมุมเอาครับแก
อร่อยค่ะได้
โอ้อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เบิ้งเมนูเพิ่นนอกจากนั้นครับมีเมนูอย่างแน่ออมได้สั่ง
ค่ะ
อีหยังนี่ชาเขียวบ่
ค่ะชาเขียวมะนาวค่ะ
ชาเขียวมะนาวรสชาติ
อร่อยค่ะ เข้มข้นกลิ่นชาเขียวหอมมาก
เอานะครับผมยังมีเมนูอีกหลากหลายไปปานั่น
ครับผม
พาเขาไปเบิ้งในร้านเบิ้งป้ายเบิ้งก่อน
อ่ะ พาทัวร์พาทัวร์
หาเจ้าของร้านเพิ่นก่อนออกแบบแนวคิดมาผมมาแล้วมาอีกด้วยนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว อ้าวติดใจแล้วมา
มา ติดใจครับผม
บ่อยๆครับผม
นี่คือสุริยาต at Home มีหลวงพ่อนำอนุโมทนาสาธุกันเด้อศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับไปเข้าสู่บรรยากาศภายในครับบรรยากาศภายในเป็นยังไงครับป๋า
ครับผม มาพาทัวร์ โอ้ร่มรื่นครับผม
ร่มรื่นนี่ออก
บรรยากาศตกแต่งสวยงาม
คิดแบบว่านี่มีฮอต
บรรยากาศยุคเก่าๆครับยุคการ์ตูนขายหัวเราะแต่ก่อนฮิตสมัยตอนเด็กๆเออความเก่าความหลังนะฮะ
ขายหัวเราะ เว้าถึงความเก่าความหลัง มีว่าย้อนไว้ความเป็นนักเรียนนะครับนอกจากนั้นครับผมเขามาข้างในเขาก็สิเห็นครับของเก่าปานั่น
ของเก่านี่ทีวีเนี่ยหาดูยากเนี่ย ครับ
เดี๋ยวนี้มีบ่สมัยก็เมื่อนี่
โอ้หมอมีครับ
กล้องก็สิเป็นกล้องฟิล์มเนาะ
แม่นแล้ว
อุ้ยอันนี้สมุดปกนี่คือสมุดนี้จัดซื้อด้วยงบประมาณของสำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติอันนี้เพิ่นเอามาแจก
โอ้ครับผมสมัยเต้นน้อยๆนะครับสมัยเรียนมาเนี่ยนี่
โอ้ยรวบรวมอยู่หมองนี้ครับของเก่า
รวบรวมรวบรวม
หลักกลับมาเบิ่งครับของเมนู
เมนูอาหาร
อาหารครับไล่มาเลยครับเอสเปรสโซ่คาปูราเต้มอคค่าอเมริกาโน่ชาเขียวชาเย็นชานม
มากมายมากมาย อ่า
พิเศษสุด signature ที่นี่ เฮาสิบ่บอกต้องไปถามเจ้าของร้านเพิ่นครับผมอ้าวสวัสดีครับพี่จุ๊บครับผมครับผมพี่จุ๊บ
อ่าครับผมลองมาดูครับ ครับผม สวัสดีครับผม
พี่จุ๊บครับ มาเที่ยนี่อยาก แนะนำเมนูที่ทุกคนต้องมาลองที่สุริยาต at Home Cafe ของเราครับ
ก็ signature ของเราก็จะเป็นขาหมู ขาหมูนี้เราจะตุ๋นด้วยเตาถ่านครับครับเราจะตุ๋นใช้เวลา1คืนคือตุ๋นทิ้งไว้เลย1คืน
ครับ
มันจึงจะเข้าน้ำเข้าเนื้อแต่เราจะใช้เตาถ่านเคี่ยว อย่างเดียวเลยก็เป็นเมนูที่ signature ของร้านเราครับตัวนี้
ทุกคนต้องมาลอง
ครับ
ต้อง
ใช่ทุกคนต้อง
มื้อนี้ป้า
มาลอง
มาลอง
นั่นสั่งเมนู
นี่แหละครับข้าวขาหมูนะฮะ
ข้าวขาหมูนะครับ
นี่เลยครับผม
ครับผม
นอกจากนั้นครับผมพี่ เมนูอาหารของเขามีอยู่
มีอยู่3อย่างครับก็จะมีคลุกกะปิแล้วก็พะแนงเนื้อจะ
3 อย่าง คลุกกะปิมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงเนาะป๋ามื้อนี้
จากแตกต่างจากที่อื่นยังไง ก็จากรสชาติครับต้องให้ลองกินดูว่าของเรามันใช่ต้องมาลอง
ต้องมาลอง ห้ามตายครับต้องมาลองก่อน
ใช่
ต้องมาลอง
ส่วนพะแนงเนื้อของเราจะเป็นเราจะทำน้ำขลุกขลิก พะแนงเนื้อน้ำขลุกขลิก
อ่าฮะ
แล้วก็จะรสจัดหน่อยคนที่ชอบทานอาหารรสจัดจัดเผ็ดเผ็ด
ครับ
แนะนำพะแนงเนื้อของร้านเราครับ
อันนี้ส่วนข้าวคลุกกะปิล่ะครับเป็นยังไง
ข้าวคลุกกะปิของเราเครื่องเราจะแน่นจานใหญ่ คือเรา50 บาทนี่คือเราให้กินอิ่ม
ส่งเครื่องเลยนะ
อิ่มยันเย็นนะครับทุกอย่างทุกเม้นูสามเมนูนี้เราให้เยอะหมด
โอ กินมื้อเดียวอิ่มหอบ3 มื้อ
แน่นครับ
<laughs> รวมถึงกาแฟแล้วครับผมมีอะไรที่ฝากต้อนพี่น้องปองไปเฮาครับ
กาแฟเราก็มีส่วนมากของเราร้านเราจะเป็นกาแฟคั่วเข้ม ครับคั่วเข้มแล้วเราจะใช้หม้อโมก้าพอต
ยังไงครับ
เราจะเป็นหม้อ
อธิบายหน่อยครับ
เราจะเป็นหม้อโมก้าพอตที่เราเป็นหม้อต้ม
อืม
แรงดันหม้อต้มแรงดันใช่ครับจะไม่ใช่เครื่อง
ครับ
machine เหมือนร้านใหญ่ๆเขา
อ่า
เราจะต้มแบบใช้หม้อแรงดันตัวนี้ต้ม
อ๋อ
ส่วนเม็ดเราจะคั่วเอง
อ๋อ
เราจะคั่วมือเมล็ดเราจะคั่วมือ
อืม
มันก็จะได้รสชาติเข้มส่วนของเราเม็ดเราก็จะเป็นเมล็ดกาแฟที่เราคั่วมือและเราคั่วเข้ม
แล้วแนวสไตล์การตกแต่งร้านครับ
ตกแต่งร้านของเราก็จะเน้นเป็นของเก่าที่เราชื่นชอบอยู่แล้วเราทำตามที่เราชอบ
อ๋อ
เราชอบอะไรเราเก็บอันนั้นเราชอบยังไงเราแต่งอย่างนั้นในร้านส่วนมากเราจะทำเองเองทั้งหมด
โอ้ป๋านั่นทำเองนะครับ
เราจะทำเองแต่งเอง
อย่างเช่นพระธาตุนั่นบ่
หาของเองใช่
พระธาตุนี้คือของเก่าหรือของใหม่ฮะ
ผัด ของเก่าครับของเก่าแน่นอนใช่ของเก่าแน่นอน
ของเก่าทั้งหมด และเห็นปัจจุบันนี้ผมยังพี่เขานะป๋านัน
ครับผม
ยังไปรับซื้ออยู่เลยหรือ
ยังไปซื้ออยู่เลย
ใช่ครับ
ยังมี FC นะครับผมพี่น้องที่มา
ครับ
ร่วมหรือญาติมิตรสหายก็เอามาฝากมาต้อนด้วย
ใช่ส่วนมากก็จะมีลูกค้าใช่ลูกค้าที่เขาเห็นเราชอบเขามีเขาก็จะมาให้เรา
อย่างเช่นปั๊มน้ำมันนี้ก็ไปลักมานะครับ
<laughs> ไปลักมาจากปั๊มเก่า
<laughs> ไม่ใช่ครับผม
ครับ
อ่ะขออนุญาตพาชมข้างนอกหน่อยครับเป็นยังไงเพิ่มเติมพี่พาชมข้างนอกหน่อย แล้วอย่างหนังสือพิมพ์นี้เราไปเอามาจากไหนครับ
อ๋อหนังสือพิมพ์นี้จะเป็นน้องคนเจ้าของร้าน อีกร้านหนึ่งที่เขาเก็บของเก่าโดยเฉพาะ
อืม
และเขาเก็บไว้เยอะมาก ผมก็เลยไปขอแบ่งเข้ามา
อ๋อแล้ว
ใช่ครับเขาชื่นชอบเขาเก็บ
เพิ่มเติมนิดนึงครับที่ต้องมาลองเรื่องของกาแฟเรื่องของ signature ที่เป็นเครื่องดื่มครับ
signature เป็นเครื่องดื่มของเราก็จะเป็นกาแฟผลไม้กาแฟส้มกาแฟมะพร้าวกาแฟเสาวรสนี่เราจะเป็นผลไม้สด เป็นมะพร้าวสดน้ำส้มคั้นสด
อ๋อ
โอ้กินแล้ว
ป๋าอานันต์ครับป๋าอานันต์
ใช้
ทานแล้วคึกไหมทานแล้ว
ครับสี่ครั้ง
ใช่
คึกไหม
คึกไหม
ช่วง
คนทำนี่คึกไหม
ช่วงนี้ต้องลองกาแฟมะพร้าว
<laughs> ต้องลองนี่เขาบอกว่ามันใส่มะพร้าวไงไอเหมือนคุณลุงคนนั้นน่ะ
โอ้ต้องลองดูต้องลองดู
ครับ
วันละ4-5 รอบออกข่าวโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ใช่
ต้องลองต้องลองมะพร้าว
<laughs> ครับผมนอกจากนั้นครับยังเห็นมี อันนี้ขายหรือว่ายังไงฮะ
ส่วน ไม่ครับตัวนี้เราเอามาโชว์
อ๋อ
เอามาให้ดูว่า ร้านของชำสมัยก่อนมันจะเป็นแบบเนี้ยของเล่นเด็กสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่เล่นโทรศัพท์มือถือ
อ่ะฮะ
เล่นเกมกดอะไรที่ของเราแต่ก่อนเราเล่นกันอย่างนี้อ่ะต่ออะไรง่ายๆ
ป๋ายุปนันเห็นไหม
อ่า
โอ้ทันอยู่ครับทันอยู่ทัน
ครับ
อันนี้
ลูกแก้วเนี่ยครับลูกแก้ว
อ่า
อย่าบอกว่าใครขี้เกียจนี่นี่
ไม่ไม่ไม่
แมนครับใครขี้เกียจ
ไก่ขี้แก้ว
เอามา ไอ้ขี้เกียจแลกคู่ อ๋ออันนี้ก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์
อ๋อที่เป่าแล้วมันเป็นลูกกลมๆลอยนะครับผม
ที่พันใส่ไม้เป่าใช่ ใช่ครับใช่
ปูปลาน้ำเต้านะครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ไหนมี
มีที่สั่นไหม
ที่สั่นไหม
<laughs> โอเคครับ นี่ก็จะเป็นออกแนวยุค เป็น ตรงไหนเนาะที่พี่บอกว่าที่เห็นมีรูปหนังแล้วก็มาเห็น
ตรงต้องข้างนอกเลยครับใช่ต้องโซนด้านนอกครับพี่
ตรงโซนนั้นเนาะเอาไปเลยครับพี่ครับผมเชิญเลยครับโซนด้านนี้แหละครับพี่ พี่จุ๊บ
ส่วนในนี้เราจะ
ทำไมเราตกแต่งออกเป็นแนวกระบองเพชรล่ะครับเหมือนให้น้องออมไปปีนหรืออะไรยังไงไม่รู้เนี่ย
อ๋อมัน อ๋อไม่ครับมันเป็นความชอบส่วนตัวครับ
ยังไงครับ ความชอบส่วนตัว
ใช่ที่เราชอบกระบองเพชรเราก็สะสมไว้เราก็ปลูกเอ้ยเราก็ดูเออมันสวยดีอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบแล้วมันทนครับไม่ต้องดูแลเยอะ
นี่คือการตกแต่ง
ครับ ใช่
ร้านของเรานะครับก็ขออนุญาตครับ เราใช้เช่าหรือยังไงฮะ
อ๋อเป็นบ้านเราเองครับ
เป็นบ้านเราเอง
ใช่เป็นบ้านเราเองที่เราอยู่ตั้งแต่เด็ก บ้านหลังนี้เราอยู่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อแล้วก็สไตล์ทำเนี่ยก็คืออยากจะให้คนทั่วไปหรือให้เพื่อนอะไรมาที่บ้านตัวเองหรือมาชมมากินข้าว
คอนเซปต์ของเราคืออยากให้คนมาแล้วเป็นแบบเหมือนมาบ้านเพื่อนอ่ะ เราไม่ต้องการให้เป็นแบบเหมือนมาร้านอาหาร เราอยากให้แบบมากินข้าวบ้านเพื่อน
อ๋อ
เป็นกันเองใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน
เป็นกันเอง ใช่
มันได้แฟนใหม่
ต้องสุริยาตแอนด์เฮาส์
เหมือนลูกค้าเขาถามว่าทำไมมีอาหารสามอย่างเราบอกว่าเรามีแค่นี้แต่อยากกินอย่างอื่นคุณถือเข้ามา
เพราะ อ๋อถือเข้ามาได้เหรอครับ
เหมือนคุณไปบ้านเพื่อนอ่ะเหมือนคุณไปบ้านเพื่อนเพื่อนบอก กูมีอาหารอยู่แค่นี้นะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ซื้ออะไรไปอีก ไปกิน
อ๋อ
นอกเหนือจากที่เพื่อนเตรียมไว้
โอเค
เราก็ไม่ได้มีปัญหาเราก็ให้ถือเข้ามา
กาแฟนี่หลายคนถือเข้ามาได้ไหม
ได้ไม่ได้มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหานะครับผมก็มาอยากให้มาเยี่ยม
ใช่ครับใช่
สุริยาตแอท
ใช่
โฮมของเรานะครับ
อยากให้มาแบบบรรยากาศสบาย
ต้องแนะนำเส้นทางว่ามายังไงครับให้เจ้าของร้านแนะนำ
เส้นทางครับ
ๆเส้นทางก็ มันจะเป็นแถวโซนแถววัดศรีประดู่อะครับโซนแถววัดศรีประดู่เรามาจากหน้าโรงพยาบาลดีกว่าหน้าโรงพยาบาลเรามาถึงหน้าวัดศรีประดู่ปุ๊บสามแยกหน้าวัดศรีประดู่เราเลี้ยวซ้าย
ครับ เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายมามันจะเจอสี่แยก
อ่าฮะ
เราเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาและซอยจะอยู่ซ้ายมือเลยครับ
สี่แยกชมรมพระ
วงเล็บนะครับผมซอยตันนะครับผม
ใช่ แต่แนะนำให้ถ้าเอารถยนต์มาแนะนำให้จอดหน้าปากซอย
หน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามาครับผมหรือสะดวกก็คือแว้นเหมือนพวกเราครับผมเป็น
แล้วเดินเข้ามานิดนึงใช่ครับใช่ ใช่มอไซค์จะสะดวก
นะครับก็ใกล้ๆอยู่ที่ทำการสภาทนายความเรานี้เองนะครับ
ครับผม
มาดูครับผมโอ้โหทีมงานกินไม่เหลือซากเลยครับผมสุดยอดครับอันนี้เป็นอะไรครับนี่ที่เราเอามาครับมันเหมือนประตูบ้านไหมพี่
มันเป็นหน้าต่างเก่าครับ
อ๋อลักของใครมาเหรอ
มันเป็น ไปไม่ได้ลักครับไปขอซื้อเข้ามา <laughs> มันเป็นหน้าต่างเก่า
<laughs> อ่าฮะ
หน้าต่างแบบโบราณมันจะเป็นเกล็ดไม้สมัยก่อนเราชอบเราก็เลยซื้อเก็บไว้
ครับขอเชิญด้านในครับ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนักเรียน
อ๋อโต๊ะนักเรียนไป
โต๊ะเรียนสมัยก่อน
ลักจากโรงเรียนมาเหรอครับหรือยังไง
อ๋อไม่ได้ครับจะตำรวจจับ
ตำรวจจับนะครับผมก็
<laughs> ซื้อเข้ามา
ซื้อมานะครับไป
ใช่ครับใช่
ด้านยัง อ๋อก็จะเป็นแนว สะสมของเก่าด้วยนะป้านั่น
สะสมของเก่า
ใช่ครับใช่
ส่วนอันนี้อะไรครับนี่ป้านั่นอันนี้เราก็ขายแล้วครับนี่
อันนี้เราก็ขายครับผม
อ๋ออ๋ออันนี้ของลูกค้ามั้งครับน่าจะลืมไว้อย่าผมจะเก็บไว้
ของ <laughs> น่าจะลืมไว้นะครับผมครับ
นี่รูปที่ว่าเนี่ย
อ๋อหลายคนที่เข้ามาเช็คอินเนาะก็จะมาเปรียบเทียบหน้า
ครับ ใช่เขาก็จะมาถ่ายเขาจะมา เอาหน้าเขามาแนบแทนรูปศรราม
อ๋อนี่จุดขาย signature ของเรานะครับผมทีมงานกำลังโซ้ยนะครับผมอ่ะฝากหน่อยครับพี่
ครับผม ครับก็ฝากเชิญชวนทุกคนครับมาบ้านหลังนี้เรายินดีต้อนรับทุกคน ให้มาเหมือนบ้าน
ครับ
มากินข้าวบ้านเพื่อนมานั่งเล่นบ้านเพื่อนกินกาแฟกินข้าวนั่งพูดคุยกันครับ
ครับหรือสามารถติดตามหรือ
ติดตาม
สอบถามเพิ่มเติมโทรมาถามว่าเปิดไหมอะไรยังไงเปิดเวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
อ๋อก็เปิด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับหยุดทุกวันอังคาร
หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมโทรมาสั่งก่อนได้ไหมอะไรยังไง
สอบถามได้ที่เบอร์โทรผมเลยครับ 0804034442 ครับ
เบอร์โทรครับ เราจะ ติดเบอร์โทรไว้ที่นี่นะครับนี
เราไตเติ้ลข้างล่างไว้นะครับไตเติ้ลข้างล่างเลย
่ เดี๋ยว
หรือว่า
นะครับ
น้องออมจัดให้
ติดตามในเพจ
ได้ที่เพจ
สุริยาต at Home ก็ได้ครับ
สุริยาต at Home หรือติดตามแฟนเพจมามาแล้ว
ได้
channel ของเราก็ได้นะครับผมสอบถามมาที่พี่จุ๊บอ้าวพี่อนันต์ชักชวนหน่อยครับผม
ครับผมก็เชิญชวนนะครับผมบรรยากาศนะฮะธรรมชาติบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะฮะใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนะฮะเป็นเหมือนร้านเพื่อนนะฮะญาติพี่น้องเรามาทานเป็นกันเองนะครับก็เชิญชวนนะฮะกับสุริยาตแอนด์เฮาส์นะฮะกับร้านอาหารที่บรรยากาศร่มรื่นครับผม
ครับผมมื้อนี้นะครับผมรายการมามาแล้ว channel ครับผมเฮาทั้ง3คนนะครับผมขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังมื้อนี้ผู้ขาคงกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องป้องปายสบายดีชาวโลกสบายดีประเทศไทยสวัสดีครับโตนห่านจุดสละลา